I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ดิแลนตินะครับได้รายงานมาว่าต่อไปนี้วัตรุเอนโดเตรียมที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญภายในทีมของลิเวอร์พูลต่อไปจากนี้นะฮะตอนนี้เจอกันกำลังวางแผนที่จะใช้งานเอนโดมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและแน่นอนว่านั่นก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของทีมแบบเต็มสตรีมและนั่นจะทำให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะได้ขยับขึ้นมาเล่นในตำแหน่งตัวรุกของทีมมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่วัตรุเอนโดนะครับได้มีเวลาในการลงสนามที่มากขึ้นนะครับหลังจากลงเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพนะครับเป็นตัวจริงแล้วสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพซึ่งตรงนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปก็มองเห็นแล้วนะครับว่าจะดันให้วัตรุเอนโดเข้ามามีบทบาทสำคัญภายในทีมของเขา ต่อจากนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าจะทำให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นจะไม่ได้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับอีกแล้ว โดยหลังจากการยกระดับความสามารถของเอนโดในเกมพบกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ผ่านมานั้นทำให้เจอร์เก้นคล็อปเชื่อว่าอีกไม่นานต่อจากนี้เขาจะพร้อมแล้วสำหรับบทบาทสำคัญภายในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลอย่างเต็มตัว โดยเจอร์เก้นคล็อปได้ทำการอธิบายถึงการพัฒนาของเอนโดภายในทีมหลังจากย้ายมาว่าเขาเปรียบเสมือนดอกไม้ที่มีดอกออกผลออกใบชาและแต่หน่อออกมาแต่รับรองว่ามันจะออกมาสวยอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหกำลังปั้นเลยทีเดียวซึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับเจอร์เก้นคล็อปน่าจะเลือกที่จะใช้งานอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับต่อไปก่อนแทนที่จะเป็นเอนโดที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติมากกว่านะครับเพราะว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นนะครับเน้นทั้งเรื่องของเกมรุกส่วนเอนโดนั้นกำลังดีวันดีคืนนะครับขณะที่เอนโดเองก็ต้องค่อยๆพิสูจน์ผลงานของเขาในสนามด้วยนะฮะหลังเกมล่าสุดที่พบกับ LASK ลินและมาเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ก็ยกระดับได้อย่างน่าทึ่งอย่างมากนะครับ โดยสถิติของเอนโดนะฮะในนัดที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้โดยจ่ายบอลสำเร็จถึง 47 ครั้งด้วยอัตราความสำเร็จสูงถึง 90% เลยนะฮะจ่ายบอลแม่นยำและยังเป็นผู้เล่นที่ได้บอลกลับคืนมาก็คือไปแย่งบอลในสนามเนี่ยถึง 13 ครั้งนะครับท่านผู้ชมและชนะ 3 จาก 4 ครั้งในการเข้าแท็กเกิลเขาดูสงบนิ่งและดูมีความฉลาดมากขึ้นโดยลูกฟุตบอลที่อยู่เท้าของเขาก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบอยู่ทุกครั้งด้วยนะฮะโอ้โหก็รออีกนิดหนึ่งนะฮะต้องเล่นให้ดุดันกว่านี้นะฮะต้องเกลี้ยวกล่อมมากกว่านี้นะฮะโดยเจอร์เก้นคล็อปยังให้เหตุผลนะครับว่าเอนโดนั้นเป็นคนดี มากไปนะฮะต้องเกลี้ยวกล่อมต้องเป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมกับเกมให้สูงกว่านี้นะฮะใกล้แล้วแหละครับท่านผู้ชม ฟังแล้วขนลุก ฉันต้องการให้นายมาที่นี่ และพวกเราต้องการนาย นี่คือคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปนะครับก่อนที่จะดึงไรอันกราเฟนแบร์กนะครับหลังจากได้มีการพูดคุยและให้สัมภาษณ์กันไรอันกราเฟนแบร์กได้เล่าย้อนถึงความหลังนะครับที่ตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนั่นคือว่าเจอร์เก้นคล็อปคนเดียวเท่านั้นโดยบอสของเราพูดเกลี้ยกล่อมนะครับบอกว่าฉันต้องการนายอยู่ที่นี่ต้องการมาสู่ลิเวอร์พูล ก่อนที่ย้ายทีมผมก็ได้มีโอกาสคุยกับเจอร์เก้นคล็อปสิ่งที่เขาพูดทำให้ผมรู้สึกดีใจมากๆเขาย้ำบอกกับผมว่าเขาต้องการผมที่นี่เขาอธิบายแผนงานทุกอย่างที่เกี่ยวกับทีมและตัวผมแน่นอนว่าพอฟังจบการตัดสินใจทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นผมยังได้คุยกับเวอร์กิล ฟานไดค์อีกด้วยเขาคุยให้ฟังว่าลิเวอร์พูลนั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนพวกเขาเป็นทีมระดับท็อปของโลกและแน่นอนว่าผมจะได้รับโอกาสลงสนามที่นี่แน่ๆถ้าย้ายมา ก็เรียกได้ว่า วิวาทะของจริงครับยอดเยี่ยมอีกแล้วนะฮะโอ้โห พัฒนาการของดาร์วิน นูนเยส ไซเบอร์9ลง7นัดซัด4ประตูกับอีก2แอสซิสต์ โดยมาจากการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่3นัดเท่านั้นนะครับ นั่นคือดาร์วิน นูนเยสกับฤดูกาลที่2ในสีเสื้อของหงส์แดงลิเวอร์พูล เสื้อเบอร์9ของลิเวอร์พูลคือความท้าทายที่ดาร์วิน นูนเยสยินดีรับมันไว้แม้รู้ดีว่าในอดีตมีนักเตะดังๆสวมใส่มาแล้วมากมายนี่ยังไม่รวมถึงการถูกหมางเมินจากเจอร์เก้นคล็อปช่วงต้นฤดูกาลก่อน จะมาคว้าโอกาสสำคัญได้ด้วยการรับบทฮีโร่เหมา2ใส่นิวคาสเซิลจากนั้นเครื่องของนูนเยสก็ติดและแสดงเห็นถึงการพัฒนาที่เติบโตขึ้นในฤดูกาลนี้ ไม่ใช่แค่การทำประตูแต่ดูเหมือนว่านูนเยสจะเชื่อมเกมและเข้าใจในระบบของเจอร์เก้นคล็อปมากขึ้นนะครับเขาปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปและทีมงานเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นการเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษสัปดาห์ละ2ครั้งทำให้การสื่อสารนั้นง่ายขึ้นและขยับตัวเองลงมาเชื่อมเกมในแดนกลางมากกว่ายิงค้ำในแดนหน้าซึ่งทั้งหมดนี้คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้นูนเยสกำลังลงเล่นด้วยความมั่นใจอย่างสูงนะครับ ผมขอชมดาร์วิน นูนเยสนะเป๊ป ลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวแฟนบอลรักเขาทุกนัดที่เขาลงเล่นเขาวิ่งสุดกำลังพยายามอย่างหนักและต่อสู้เพื่อตำแหน่งในทีมมันสำคัญว่าตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมามากไม่ใช่แค่ในเรื่องเกมรุกแต่ยังเป็นเกมรับอีกด้วยมันเป็นเรื่องที่ดีที่เห็นเขามีช่วงเวลาที่ดีเขาเป็นนักเตะที่มีสัญชาตญาณของหน้าที่เก่งมากเราต้องการสิ่งนี้จากเขาตั้งแต่ตอนเซ็นสัญญาเขาเข้ามาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาในเกมพบกับนิวคาสเซิลนั้นเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของตัวเขาไปเลย2ประตูนั่นทำให้เขามีความมั่นใจและนักเตะที่มีสัญชาตญาณอย่างดาร์วินก็ต้องการความมั่นใจแบบนี้แหละ ตอนนี้เขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นมากและเขาก็ลงทุนกับตัวเองอย่างมากเขาฝึกซ้อมอย่างหนักและนั่นคือสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับแม้ว่าคำวิจารณ์บางส่วนจะมุ่งเป้าไปที่ดาร์วิน นูนเยสกับค่าตัวมหาศาล แต่ยิงได้น้อยกว่าอลิง เบราฮาแลนด์เมื่อปีก่อนเอาจริงๆนั่นก็ดูไม่ยุติธรรมกับเขาสักเท่าไหร่นักเพราะจำนวน15ประตูจากการลงสนาม42นัดในทุกรายการไม่ใช่ตัวเลขที่แย่เลยยิ่งมองไปถึงช่วงครึ่งฤดูกาลหลังที่เขาถูกจับไปเล่นเป็นปีกซ้ายยิ่งทำให้ตัวเลข15ประตูของเขามันดูมีคุณค่ามากขึ้นไปอีกครึ่งฤดูกาลเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบโคดี้ กักโปกับบทบาทกองหน้าตัวกลางเพราะเขารู้สึกว่านักเตะชาวฮอลแลนด์รายนี้เหมาะสม กว่าในการวางแนวทางการทำงานในยามไม่มีลูกบอลเจอร์เก้นคล็อปบอกกับนูนเยสว่าการตอบโต้ด้วยประตูนั่นคือตั๋วสำหรับการกลับเข้าสู่ทีม และอย่างที่เห็นนะครับนูนเยสก็ตอบกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยม ลินเดอร์พูดถึงนูนเยสต่อว่าเราเป็นทีมที่มีจำนวนการ pressing สูงที่สุดในลีกในขณะนี้และนั่นเป็นสัญญาณที่ดีเจอร์เก้นคล็อปบอกกับเราทุกคนว่า playmaker ที่เก่งที่สุดในโลกก็คือการ counter pressing เราเชื่อในสิ่งนี้และเพื่อให้สามารถเล่น counter pressing ดีๆคุณต้องมีการเริ่มต้นจากแดนหน้าปกติเรามักจะเชื่อกันว่านักเตะที่เสียบอลอาจจะต้องเป็นคนแรกที่ไล่ตามแต่ไม่ใช่กับดาร์วิน นูนเยสเลยเขาเป็นคนแรกที่เข้า pressing และนั่นหมายความว่าทีมของเรากันยืนอยู่ในพื้นที่คู่แข่งแม้ว่ากำลังตั้งรับก็ตามสิ่งที่ดาร์วิน นูนเยสกำลังทำให้กับทีมคือการ pressing เพื่อสร้างพื้นที่ให้กับโมซาลาห์และหลุยส์ ดิอาซหรือคนอื่นๆและการวิ่งของเขาก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีจุดโฟกัสหลายจุดและคู่แข่งไม่สามารถตามหยุดได้ง่ายๆบทบาทใหม่ของนูนเยสมาพร้อมกับด้วยพละกำลังและความคิดสร้างสรรค์อีกทั้งยังมีตัวช่วยที่ดีอย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และโดมินิก บอสไลน์ในเวลาเดียวกัน อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญและคนมองข้ามไปก็คือนูนเยสคือคนแรกที่เล่นร่วมกับซาร่าได้ดีมากๆโดยเฉพาะการสร้างปัญหาใหญ่ให้กับแนวรับฝ่ายของตรงข้ามจากข้อมูลของออปต้าระบุว่าทั้งสองคนสร้างโอกาสให้กันและกันโดยเฉลี่ยทุกๆ 29 นาทีเมื่อนับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นอัตราที่ดีที่สุดของคู่พาร์ทเนอร์ทั้งหมดในลีกที่จะเล่นด้วยกันเกิน 100 นาทีและแอสซิสต์ของนูนเยสทั้ง 6 ครั้งที่มีให้กับลิเวอร์พูลนั้นคือการแอสซิสต์ให้กับซาร่าทั้งหมด และตอนนี้นูนเยสยิงไป 19 ประตูจากทั้งหมด 49 นัดในทุกรายการโดยการออกสตาร์ท 29 นัดเป็นตัวจริงหากตีเป็นตัวเลขในนาทีจะพบว่าเขาทำได้ 1 ประตูทุกๆ 141 นาทีเมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกับกองหน้าคนอื่นของลิเวอร์พูลจะพบว่าซาร่ายิงได้ทุกๆ 134 นาทีเฟอร์นันโด ตอเรสยิงได้ทุกๆ 135 นาทีลุยส์ ซัวเรสยิงได้ทุกๆ 138 นาทีและร็อบบี้ ฟาวเลอร์ยิงได้ทุกๆ 153 นาทีดังนั้นสถิติของนูนเยสจึงไม่ใช่เรื่องที่แฟนบอลต้องกังวลอะไรเลย เจอร์เก้นคล็อปพอใจกับรูปแบบการเล่นของนูนเยสซึ่งณตอนนี้เขาก็เข้าใจอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่จำเป็นจะต้องตอนมีบอลและตอนไม่มีบอล อย่างในต้นเกมนัดที่ชนะแอสตันวิลล่า 3-0 นูนเยสยิงพลาด แต่เขารีบวิ่งเข้าไป pressing ต่อในทันที อย่างตัวอย่างที่ดีด้านล่างนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเขาเข้า pressing ใส่กองหลังของวิลล่าอย่างดิเอโก้คาร์ลอสตั้งแต่นาทีที่ 3 ส่วนเกมพบกับวูฟเขาก็ลงมาล้วงลูกเข้าแย่งบอลถึงกลางสนามอยู่บ่อยครั้ง เกมกับวิลล่าก็เช่นเดียวกันเขารู้วิธีที่จะเชื่อมโยงการเล่นและการรักษาการครอบครองบอลเอาไว้เป็นอย่างดีจากรูปประกอบทางด้านล่างนี้มันชัดเจนมากทันทีที่เห็นแม็กอลิสเตอร์เสียบอลตรงกลางเขาวิ่งควบลงมาช่วยเกมรับในทันทีจากนั้นก็ไปประคับประคองตรงกรอบเขตโทษและเมื่อทีมได้บอลกลับขึ้นมาเขาก็พุ่งขึ้นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วพร้อมกับชี้มือให้ดิอาร์ตจ่ายบอลไปยังพื้นที่ว่างอีกด้วยนี่คือดาร์วิน นูนเยสที่พัฒนาขึ้นเยอะกว่าปีก่อนทั้งเรื่องการทำประตูไปจนถึงเรื่องความเข้าใจในระบบของทีมและปีนี้นูนเยสอาจจะกลายร่างเทพเหมือนตอนเล่นกับเบนฟิก้าก็เป็นไปได้ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ